พี่นพครับ อยากทำงานแบบพี่อ่ะต้องทำยังไงบ้าง เรียนจบสายไหน คำถามเนี้ยผมเจอเยอะมากมาตลอดแบบ 2-3 ปีที่ผ่านมาที่ผมทำรีวิวใช่ไหมซึ่งวันนี้ผมมาอยู่งานที่เรียกว่ารวบรวมอินฟลูเอนเซอร์กว่า 200 ชีวิตนะครับเขาเนี่ยทำงานเกี่ยวกับเป็นสายกิน สายเที่ยว สายทำคอนเทนต์ต่างๆ เยอะแยะมากมาย เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพามาเปิดโลกอีกโลกหนึ่งของสายอินฟลูเอนเซอร์นะครับซึ่งงานนี้เขารวมตัวอินฟลูเอนเซอร์เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่กำลังอยากเป็นเพิ่งเกิดใหม่ยังไม่ได้ดังมาก แล้วก็จะมีตัว top ๆด้วยนะครับที่เรียกว่าพูดชื่อไปรู้จัก อย่างเช่นคุณโมอามินานะครับผมหรือว่าคุณหยาดพิรุณอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมพาไปสัมภาษณ์น้องๆ แต่ละคนที่อยู่ในงานนี้ว่ามาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้ยังไง แล้วเขามีสปอนเซอร์ได้ยังไงบ้าง แล้วเขาหาเงินได้ยังไงกับสายอินฟลูเอนเซอร์อย่างนี้เดี๋ยวเราพาไปดูกันครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ในงานที่เรียกว่ามีอินฟลูหลายคนเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปลองหาสอบถามกันดู ซึ่งที่อินฟลูเอนเซอร์แต่ละคนเขามาในงานนี้กันเนี่ยเขาจะมาร่วมงานของตัว AF Brother มันเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่เขาไว้เหมือนกับหาอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ เดี๋ยวเราไปลองสัมภาษณ์กันดีกว่าว่า แต่ละคนเนี่ยเขาทำช่องอะไรกันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับไปสอบถามนิดนึงครับ อันนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมเอ่ย
ค่ะ ใช่แล้ว
ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อรัชชิตนันควีนนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องปิงเซสค่ะ
อ่า
ชื่อแซคครับผมเพชรรัตน์ธีรบุตรครับผม
อ่า
แซกโซโฟนนี่แหละครับ
ชื่อเฟียวครับ
ชื่อเปียว
ค่ะออมค่ะ
แอนค่ะ
ชื่อตองค่ะ
มาทำอะไรวันนี้ในงาน
มาร่วมงานแบบมาศึกษามาดูก่อนอะไรเงี้ย
ก็เป็นนักแสดงในสังกัดของมุมานะครับผม
อ่าฮะ
นี่มีอยู่ 2 ช่องที่เริ่มทำก็คือ YouTube นะคะ ในชื่อตามติดตุ๊ดนะคะ
ตามติดตุ๊ดอ่าฮะ
อันนี้จะเป็นเหมือนรีวิวชีวิตกระเทยตัวเล็กๆคนหนึ่งนะคะ
บางคนไม่รู้ว่าชีวิตกระเทยเป็นยังไงชีวิตตุ๊ดเป็นยังไง
อ่า <laughs> ใช่
ใน YouTube ประมาณ 300,000 กว่า 350,000 ประมาณนั้นค่ะแล้วก็ใน
ครับ
TikTok 169,000
อือฮึ
ตอนนี้ก็กำลังทำเป็น community แห่งใหม่ใจกลางสยามอะค่ะ ก็คือพวกเราทำด้วยกันเป็นตัวเอเวอร์ชัน
ไม่ได้ทำเป็นช่องอะค่ะแต่ว่าเหมือนรับรีวิวรับอะไรรีวิวสินค้าใช่ Facebook แล้วก็
อ่าฮะ รับรีวิวในช่องทางไหนเอ่ย
TikTok
อ๋ออาจจะเป็นแบบพวกโพสต์รีวิวอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมทำไมอยู่ดีๆถึงอยากมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์
ใช่
อ๋อ มันเริ่มมาจากการที่เราชอบค่ะ ชอบเกี่ยวกับแชร์เรื่องราวต่างๆ ชอบพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วตอนนั้นบวกกับว่าคือทำคอนเทนต์เกี่ยวกับภาษาจีน
ครับผม
แล้วตอนนั้นก็ได้ทุนไปจีน ก็เลยทำเกี่ยวกับคอนเทนต์ชีวิตที่จีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็หมายความว่าเริ่มแรกเนี่ยเราไม่ได้สนใจเรื่องของรายได้เลยเราทำเพราะว่าความชอบของเรา
อืม ใช่ๆถูกต้อง
จริงๆต้องบอกว่าเป็นช่องทางการหาเงินใหม่เลยก็ว่าได้นะคะเด็กสมัยนี้คือเริ่มต้นเร็วมากนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็การที่เรามีชื่อเสียง หรือว่าการที่เราสามารถที่จะแบบว่ากระจายengagement ออกไปได้ค่ะ
อ่า
มันก็ทำให้เรามีรายได้เข้ามามากยิ่งขึ้นนะคะก็เป็นช่องทางที่แบบว่าเรียกได้ว่าหาเงินง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย
อืม
ก็คืออยากจะให้คนได้เข้ามาดูว่าชีวิตของ LGBTQ อย่างเงี้ยค่ะปกติเขาใช้กันยังไง
อือฮึ
แล้วก็ใช้ชีวิตยังไง มีงานมีการทำแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตีแผ่มุมอื่นบ้างนอกจากความตลกสนานอะไรอย่างงี้
ก็คิดว่ามันแบบว่าได้งานได้เงินอย่างเงี้ยแบบเหมือนผมแบบดูพี่นพใช่ป่ะแบบรีวิวคอมเงี้ยผมแบบชอบแนวนั้นมากเลยครับ
อ่ะฮะ อารมณ์เหมือนกับว่าเรามีไอดอลอยู่
ใช่ครับ
ดูติดตามพี่เมื่อกี้เดินเข้ามาขอพี่ถ่ายรูปก็เลยแบบว่าอยากทำงานกับพี่เหมือนกันทำไมถึงอยู่ดีๆมาทำเป็นสายนี้
ใช่
คือเหมือนหลังๆเหมือนเราชอบถ่ายรูปใช่ไหมคะแล้วเหมือนคนติดตามเริ่มเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนเริ่มมาจ้างเรารีวิวนู่นรีวิวนี่แล้วมันแบบเออเรา
อือฮึ คือเกิดจากตอนแรกเราไม่ได้คิดอะไรเล่น IG ปกติเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ถ่ายรูปนู้นนี้นั้นลงไปเรื่อยๆแล้วคือมีลูกค้าติดต่อเข้ามาเอง
ใช่ ใช่
ผมเข้าวงการมาตั้งแต่15ครับผมปีนี้22จะ23ครับ
โอ้
ใช่ครับ
7 ปี
ประมาณ 3 ปีค่ะ
ประมาณ3ปี
อันนี้เพิ่งเริ่มค่ะเพิ่งเริ่มจริงๆเพิ่งเริ่มหลังจากที่ตอนแรกมีงานประจำแล้วก็ได้มีปัญหาเรื่องโควิดไปทีนี้ใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าโอเคเมื่อเกิดโควิดขึ้นคนตกงานมากยิ่งขึ้นแต่เราจะทำยังไงให้ตัวเราเนี่ยยังอยู่บน
ครับ อ๋อ อืม
base on ของความเป็นตัวเองแล้วก็ทำงานให้สนุกสนานมากขึ้นด้วย
อ่าฮะแล้วคิดยังไงทำไมถึงไม่ไปหางานอื่นทำอยู่ดีๆถึงอยากมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์
เรารู้สึกว่าการที่เราเป็นพนักงานประจำเราไม่ได้เป็นตัวเอง เราอยากเป็น
โดนบริษัทครอบไว้
ใช่เราอยากเป็นตัวเองแล้วอะไรที่เราจะทำให้เราเป็นตัวเองแล้วเรามีความสุขเพราะฉะนั้นเราเห็นช่องทางต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook IG ต่างๆมากมายเรารู้สึกว่าการที่เราจะเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นน่ะมันเป็นการเผยแพร่หรือแชร์ชีวิตของเรา
มันคือตัวเราเริ่มทำตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่ตอนปีสี่อะค่ะอันนี้ปี
ปี 3
ปี 3อ๋อนี่เริ่มปี3นี่ปี4อันนี้เรียนจบยังเลย
สาม ใช่ จบแล้วค่ะ
เรียนจบแล้วค่ะ
อ๋อเรียนจบแล้วแล้วตอนนี้ทำงานอะไรเป็นประจำ
จะเป็นพนักงานบัญชีอะค่ะของบริษัทเอกชน
อ๋อแล้วอันนี้
อันนี้เป็นช่างแต่งหน้าเจ้าสาวแล้วก็ขายของออนไลน์
อ๋อหมายความว่าคือเราไม่ได้ทำงานอินฟูอย่างเดียว
ใช่
เรามีงานหลักส่วนอินฟูเป็นงานเสริมถามงี้ทำมากี่เดือนแล้วครับ
จริงทำมาครึ่งปีแล้วค่ะ
ครึ่งปีแล้ว
ใช่
มีลูกค้ายัง
มีเข้ามาบ้าง
มีเข้ามาบ้างแล้วโอเค
ใช่ค่ะแล้วส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าส่วนใหญ่เราจะเป็นพวกเครื่องสำอางค่ะ
โอ้เท่าที่ผมลองสัมภาษณ์มาหลายคนนะทุกคนตอบเหมือนกันเลยคือ
ค่ะ อืม
ที่เรามาทำในวงการนี้เกิดจากความชอบทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าการที่เราจะเป็น Influencer ได้เราต้องชอบ
จริง
ที่จะทำเพราะว่าการทำคอนเทนต์แต่ละหนึ่งอย่างอะมันเหนื่อยมากเราต้องใจรักมากๆด้วย
เหนื่อย คือถ้าสมมติใครที่ดูหน้ากล้องเนาะเราถ่ายกันรู้สึกแป๊บเดียวแต่จริงๆหลังบ้านมันมีอะไรเยอะแยะมาก
<chuckles> ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งผมเป็นคนคนหนึ่งที่ผมทำอินฟูมา 7-8 ปีแล้ว
โอ้
แต่ช่วงแรกเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่แบบว่าไม่มีรายได้
อาใช่
เริ่มจากความชอบล้วนๆแล้วพอเรารู้สึกทำด้วยความชอบอะไรต่างๆมันจะมีลูกค้าติดต่อเข้ามาอะไรต่างๆกันเอาจริงๆนะเท่าที่ผมลองสอบถามหลายๆคนเลยก็คือเกิดจากความชอบ
อาใช่ค่ะ อา อาใช่ๆใช่ค่ะ ค่ะ
ทุกคนอยากมาวงการนี้จากสายนี้เกิดจากความชอบก่อนแล้วเราค่อยมาเป็นจะเริ่มลองมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ฝากช่องทางอีกหนึ่งรอบ
ได้เลยค่ะนะคะ YouTube นะคะ search ตามติดตุ๊ดได้เลยนะคะก็จะเป็นการใช้ชีวิตเรื่องราวต่างๆของกะเทยตัวน้อยๆ100กิโลคนหนึ่งว่าแต่ละวันทำอะไรบ้างนะคะ
ค่ะช่องทาง
ให้คนติดตาม
Facebook นะคะช่องดารุณีปีเปมที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ TikTok เป็นที่ชื่อคำว่าออมอะ
ค่ะ เป็น Facebook ก็ได้ค่ะ ชื่อทัศนีวันปีเปมเป็นภาษาอังกฤษอะค่ะ แล้วก็มีเพจ A&A Style 26 ค่ะ
ฝากร้านฝากร้าน
<laughs> ฝากร้านฝากร้าน
ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ช่องเพชร Z นะคะ PETCHZ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็หลังจากเมื่อกี้ที่ผมไปสัมภาษณ์มาหลากหลายคนเลยนะครับ เรียกว่าใครที่อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเริ่มจากความชอบทั้งนั้น แล้วก็วันนี้ทาง KS Digital นะครับเขาได้เชิญผมมางานที่เป็นการเปิดตัวแอปพลิเคชัน AF Brother ที่เรียกว่าใครๆก็สามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้เพียงแค่เข้าไปสมัครนะครับ และช่วงเปิดตัวช่วงแรกเนี่ยเขาแบบว่าถ้าคุณมีผู้ติดตามจำนวนเยอะมาก หรือว่าถ้าเพิ่งแบบเริ่มใหม่เนี่ยใครที่ไปสมัครช่วงต้นนะครับเขามีแจกเงินรางวัลสูงสุดถึง 30,000 USDT ซึ่ง Platform ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น Platform ที่แบบว่าสามารถให้มีลูกค้าเข้ามาหาอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยสามารถเข้าไปหาลูกค้าใน Platform ตัวนี้ได้ โดยการจ่ายผ่านตัวคริปโตเคอเรนซีที่เป็นสกุลเงิน USDT แต่ตอนนี้ครับงานเขากำลังจะเริ่มแล้วเดี๋ยวเราไปดูงานด้านในกันดีกว่าว่าเขาจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างไปดูกันครับ โอ้โห งานยิ่งใหญ่มาก เอาตรงๆ จากที่ผมไปฟังโปรเจกต์เมื่อกี้มานะครับ อะไรนะ Zero to Hero ใครที่แบบอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่ เดี๋ยวนี้ง่ายมากนะครับ แล้วก็หาลูกค้าง่าย หาเงินได้ค่อนข้างง่าย ซึ่งแตกต่างจากยุคผมค่อนข้างมาก ผมเนี่ยตั้งแต่ช่วงที่เริ่มได้ทำงานอินฟลูจริงๆ ผมชอบตั้งแต่ม.3 เล่นๆนู่นนี้นั้นมา มีพี่ชวนไปเขียนบทความตอนม.5 ได้บทความละแบบ100 200อะไรอย่างงี้ คือแบบน้อยมากนะครับทำรีวิว จนช่วงปีหนึ่งผมก็ไปเปิดเพจ Facebook ตัวเองละตอนนั้นน่ะทำคือไม่มีรายได้เลยทำฟรีทำเพราะชอบเราเล่นเราซื้อของมาเรารีวิวอะไรต่างๆ มาจนช่วงประมาณปี 3 ปี 4 ผมก็เริ่มมีเปิดช่อง YouTube นะครับพอเรียนจบมาผมก็เริ่มทำคอนเทนต์ YouTube จริงจังแล้วก็เริ่มมีลูกค้ามา support สนับสนุน อันนี้คือกว่าจะมีรายได้ 4 ปี 5 ปี แต่อินฟลูสมัยนี้ไม่แปลกใจโอ้โหทำ3 เดือน 6 เดือนมีลูกค้ามีติดต่อมา แล้วก็อย่างวันนี้ที่ผมได้มาร่วมงานของทาง AF Brother นะครับต้องบอกว่าเขาก็เป็นอินฟลูมาก่อน และเขาก็รู้ว่าปัญหาของอินฟลูที่จะเกิดมาเนี่ยมันคืออะไรทำไปตั้งนานไม่มีลูกค้าทำแบบมีผู้ติดตามเยอะไม่มีลูกค้าแล้วจะหาลูกค้ายังไงบางคนขายงานไม่เป็นเขาเลยเปิดตัว Platform ขึ้นมา1 Platform ซึ่งข้อดีของ Platform ตัวนี้เนี่ยมันดีมากตรงที่อินฟลูสามารถหาลูกค้าได้ ลูกค้าก็สามารถหาอินฟลูได้ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปสมัครได้วิธีสมัครไม่ยากครับ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ตัว AF Brother นะครับ สามารถสมัครผ่าน Facebook หรือ Google Account ได้ หรือว่าจะสมัครผ่านอีเมลก็ได้นะครับ พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยให้กดคำว่า Register เพื่อสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็เลือก role ที่ต้องการเลยว่าคุณเนี่ยอยู่หมวดไหนนะครับ คุณจะเป็น Marketing หรือว่าคุณจะเป็น Influencer อะไรต่างๆ อันนี้สามารถเลือกได้นะครับ ช่องทางการสมัคร Facebook Login เลยก็ได้ หรือว่าจะสมัครผ่านอีเมล Gmail อะไรต่างๆ อันนี้ทำได้หมดนะครับ แล้วก็ทำการยืนยันให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ พอทำการสมัครเสร็จปุ๊บ ให้เราทำการเชื่อมบัญชีโซเชียลมีเดียอย่างส่วนตัวผมเนี้ยผมก็จะมี Facebook YouTube TikTok อะไรต่างๆ เราสามารถเชื่อมเข้าไปได้เลย พอหลังจากเชื่อมเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยครับ มันจะเข้าไปสู่หน้าตัว Influencer นะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยให้เราสามารถคลิกบวกเพื่อเพิ่มช่องทางได้นะครับ แล้วก็เลือกช่องทางไปเลยว่าเรามีช่องทางอะไรต่างๆ บ้าง เป็น Influencer บอกนิดนึง มันมีความเจ๋งอีกอย่าง พอหลังจากเราเชื่อมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ข้อมูลของช่องทั้งหมดแล้วว่าช่อง YouTube เรามีคน sub กี่คน Facebook เรามีคน sub กี่คนลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้ หรือว่าเราเนี่ยก็สามารถเป็นเหมือนกับเป็นพื้นที่ present อ่ะและตรงนี้เราสามารถไปชวนเพื่อนมาสมัครได้นะ ซึ่งในส่วนตรงนี้สามารถ gen ลิงก์เป็น reference ได้นะ ถ้าสมมติใครที่แบบว่ามีเพื่อนอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถให้เพื่อนผ่านสมัคร reference ตัวนี้ได้ เราจะได้โบนัสเพิ่มพิเศษด้วยก็ไปลองสมัครกันดู และข้อดีอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือ พอเราลงปุ๊บมีลูกค้าจ้าง เราจะทำการจ่ายเงินยังไงบางครั้งเราจ่ายเงินกันไม่เป็นอะไรใช่ไหมตัวนี้เขาจะมีฟังก์ชันที่สามารถใช้คริปโตเคอเรนซีในการจ่ายเงินได้ใช้เงินเป็นแบบ USDT ในการทำจ่ายนะครับก็ค่อนข้างสะดวกสบายใครที่แบบว่าอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไม่รู้จะทำไง ไม่รู้จะเริ่มยังไง หรือว่าเป็นอยู่แล้วแล้วอยากหาลูกค้ายังไงลองไปสมัครได้เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดด้านล่างไว้ให้ใต้ description แล้วกันนะครับก็ช่วงนี้ใครที่แบบอยากมาเป็นสายอินฟลูจริงๆผมบอกได้เลยว่าขอให้แค่คุณมีใจรักมีวินัยทำในสิ่งที่ชอบเกิดแน่นอนสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ